สมาร์ททีวีเป็นชื่อที่ใช้เรียกเครื่องรับโทรทัศน์ที่มีระบบปฏิบัติการและแอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถรับชมคอนเทนต์แบบสตรีมมิ่งอย่าง YouTube หรือทีวีออนไลน์ได้แบบสบายๆ ซึ่งปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตเครื่องรับโทรทัศน์ชั้นนำต่างก็มีผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ออกมาวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากครับ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์หลักไปซะแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าสมาร์ททีวีที่โดดเด่นจะต้องมาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ชมโทรทัศน์ได้ ดังนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสมาร์ททีวีที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ของ Provision ผู้ผลิตโทรทัศน์สัญชาติไทยกันครับ
ของเราเนี่ยเราจะใช้ระบบปฏิบัติการที่เรียกว่าเป็นระบบ Android นะครับคือถ้าว่าไปแล้วก็คือระบบปฏิบัติการเดียวกันกับที่เราใช้ในตัวมือถือของเราเนี่ยส่วนใหญ่นี่เลย นะครับ ตัวระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยนะครับก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเนื่องจากเป็นระบบปฏิบัติการเปิด นะครับจะมีแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับให้เราเลือกเนี่ยนะครับหลายหลากเลยอยู่ในท้องตลาดนะครับแล้วก็จะสามารถ ความที่ว่าทาง Android เป็นผู้พัฒนานะครับก็ ตัว Smart TV ของเรานี่จะเข้าอินเทอร์เน็ตนะครับจะเล่น YouTube จะใช้ Facebook นะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะคล่องตัวแล้วก็จะไหลลื่นเนี่ยมากเลยทีเดียว
Provision นำสมาร์ททีวีมาจำหน่ายด้วยกัน 4 รุ่นครับ คือรุ่นหน้าจอ LED 32 42 47 และ 55 นิ้ว โดยรุ่น 42 47 และ 55 นิ้ว สามารถรับสัญญาณทีวีดิจิตอลได้โดยไม่ต้องใช้ Set Top Box โดยทุกรุ่นมาพร้อมกับช่องต่อ HDMI 2 ช่องสำหรับต่อกล่องรับสัญญาณเคเบิล จานดาวเทียม หรือเครื่องเล่นวิดีโอประเภทต่างๆ ช่องเสียบ USB ที่ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์คีย์บอร์ด และเมาส์ไร้สาย และ Flash Drive สำหรับการรับชมไฟล์ภาพและวิดีโอเป็นต้น ส่วนไฮไลท์สำคัญของ Provision Smart TV ก็คือการใช้ระบบปฏิบัติการ Android ในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ โดยในรุ่นหน้าจอ 32 นิ้ว จะมาพร้อมกับ Android 4.0 Ice Cream Sandwich ส่วนรุ่นหน้าจอที่ใหญ่กว่านั้น ก็จะมาพร้อมกับ Android 4.2 Jelly Bean การสั่งงานสามารถทำได้ 2 วิธีครับ คือการใช้ปุ่มลูกศรบนรีโมทในการเคลื่อนลูกศรไปยังตำแหน่งต่างๆ บนหน้าจอ หรือจะใช้รีโมทแบบพิเศษที่ผู้ใช้งานสามารถขยับลูกศรจากการเคลื่อนไหวได้ด้วยมือ เมื่อเรามาดูการใช้งานก็จะพบครับว่าการควบคุมคำสั่งด้วยรีโมทแบบพิเศษจะทำได้คล่องตัวกว่ามาก โดยเฉพาะการพิมพ์ตัวหนังสือบน Virtual Keyboard และการเล่นแอปพลิเคชัน YouTube หรือการเข้าชมเว็บไซต์ผ่านทางตัวเบราว์เซอร์ แต่ถึงแม้รีโมทจะใช้งานไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกับการใช้เมาส์จริงๆนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้างความคุ้นเคยกับการใช้รีโมททั้ง2ตัว เพื่อให้ได้อรรถรสในการเล่นฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างเต็มที่
ถ้าใช้ตัวนี้ปุ๊บนะฮะโอเคนะครับอย่างสมมติว่าโอเคเราอยากจะเข้าหาเว็บไซต์อะไรสักเว็บหนึ่ง นะฮะแล้วก็กดคลิกเข้าไปนะฮะพอเป็นพวกนี้นะครับ มันจะคล่องตัวแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้รีโมทตัวเก่าเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยนะฮะมันก็จะเริ่มมันจะเห็นว่าโอเคมันจะช้า นะครับอาจจะไม่ค่อยทันใจเราสักนิดหนึ่ง นะครับ นะอย่างกรณีสมมติโอเคนะเราอยากจะไปหาที่อะไร มันก็ เข้าที่ Facebook อะไรพวกเนี้ย นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป
สมาร์ททีวีที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android กำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงนะครับ เนื่องจากระบบปฏิบัติการนี้สามารถเปลี่ยนทีวีธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงแบบครบครัน ทั้งการรับชมคลิปวิดีโอออนไลน์ การเข้าถึงโซเชียลมีเดีย และแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างไรก็ตามครับ ผู้ผลิตหลายค่ายก็ยังมองว่าผู้ซื้อสมาร์ททีวีส่วนใหญ่ยังคงใช้เพื่อการรับชมคอนเทนต์ประเภทวิดีโอ มากกว่าการเล่นแอปพลิเคชันกราฟิกสูงๆ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตนั้นสมาร์ททีวีรุ่นใหม่ๆ อาจจะเป็นเสมือนเครื่องให้ความบันเทิงแบบครบครัน ทั้งดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม สำหรับทุกคนในครอบครัวก็เป็นได้